คนสมัยก่อนคือมีความเคร่งครัดเกี่ยวกับเรื่องราวของการถือศีลอดอย่างมากไม่ว่าจากการถ่มน้ำลายไม่ว่าการแคะหูเนี่ยทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้เลยรวมจนกระทั่งถึงพี่น้องถามเข้ามาครับอาจารย์เราจะลงน้ำลึกจะมุดน้ำลงไปเนี่ย จะได้ไหมโดยที่ไม่ได้กลืนน้ำเข้าไปเลยถามว่าจะเสียบวชไหม
และอะไรล่ะอาจารย์อามีน อาจารย์อามีนพูดทีแรกนะคือคำตอบของเราหรือ
ไม่ใช่คำตอบ
ไม่ใช่คำตอบแล้วอาจารย์อามีนไปไปพูดอย่างนั้นเดี๋ยวพี่น้องก็เข้าใจว่าในรายการนี้บอกว่าแคะหูไม่ได้เสียบวช
หมายถึงคนสมัยก่อนเขาเข้าใจแบบนั้น
แล้ว คือคืนน้ำลายไม่ได้เสียบวช
คนสมัยก่อนเขาเข้าใจแบบนั้น ก็คือถามรวมไปเลยทีเดียว
เออ อ่าแล้วมันถูกมันผิดล่ะ
ไม่ได้
อ่าอะไรไม่ได้
มันมันกลืนได้
อ่าเอาเอาเอาไง
ไม่ต้องทม
อย่าอย่าพูดให้งงสิ <laughs> อย่าพูดอย่าพูดให้งงเดี๋ยวพี่น้องก็ก็นึกว่าเอ้าอาจารย์ก็ตอบแล้วคือน้ำลายไม่ได้
ไม่ยังไม่ได้ตอบว่าก็คือจะบอกเข้ารวมกับคำถามนี้เพราะคนสมัยก่อนเขาเข้าใจว่าคือการกลืนน้ำลายไม่ได้ต้องถ่มน้ำลายออกมาแคะหูก็ไม่ได้ถ้าแคะหูก็เสียบวชเนี่ยพี่น้องเขาถามเข้ามาว่าเราจะมุดน้ำจะลงไปในน้ำเนี่ยโดยที่ไม่ได้กลืนน้ำเนี่ยมันจะเสียบวชด้วยหรือไม่
อืม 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 ก็งั้นเอาชี้แจง เรื่องแรกก่อน
ทีเดียวเลย
ชี้แจงเรื่องแรกก่อนคือคือเราพูดเนี่ยต้องระวังอาจารย์อามีน
ครับ
ผมไม่ใช่เป็นคนหยุมหยิมอะไรหรอกนะ แต่แต่ว่าแต่ว่าเข้าใจว่าอ่าบางมีบางท่านฟังอยู่เนี่ยพอฟัง
ครับ
แล้วไม่เข้าใจชัดเจนเดี๋ยวก็จะไปเข้าใจผิด
ว่ากลืนน้ำลายไม่ได้
เอ่อแล้วก็ทำผิดคือต้องขอดุอาให้แก่คนในยุคก่อนๆคนในยุคก่อนๆเนี่ยอีหม่านเขาเข้มแข็ง
ครับ
เพราะว่าเขาถือศีลอดด้วยเขาทำนาด้วยไถนาด้วยนะ
ครับ
แล้วก็น้ำลายนี่ก็กลืนไม่ได้เขาบอกน้ำลายที่ที่มันเกินออกมาจากไรฟันจากจาก
ต้องต้อง
แล้วเนี่ยมันจะกลืนไม่ได้ละถือว่าเป็นฮารามแล้วก็ต้องบ้วนทิ้งเพราะงั้นถือศีลอดไปด้วยทำนาด้วยแล้วก็บ้วนน้ำลายปิดปิดปิดโอ้โหคอเป็นผงเลยแต่เขาก็บวชกันรอดนะ
หัวคอแห้ง ครับ
เขาก็ทำกันได้นะด้วยอีหม่านที่เข้มแข็งเพราะงั้นขอดุอาให้เขา คนรุ่นเก่าๆที่เขาไม่เข้าใจอ่ะแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าด้วยการอีหม่านที่เข้มแข็งเขาก็ยังยังถือได้ ซึ่งต่างกับในคนปัจจุบันคนปัจจุบันเนี่ยอีหม่านมันบางเหลือเกิน ใช่ไหมเดินออกไปหน้าบ้านแดดร้อนไว้โอ้โหคานเข้าบ้านกูจะเป็นลม
โอ้แดดร้อน
เอาพัดลมมาเป่านอนท้องติดกระดาน รีโมทอันกดดู เต้นกระดิกกระดิกกับหน้าจอ จะลุกไปห้องน้ำก็เดี๋ยวยังขี้เกียจยังไม่ไหวมันกูไม่ไหวมา
ขยับด้วยบทแตก
เดี๋ยวบวชแตก คนปัจจุบันอีหม่านบาง บางคนนะเราไม่ได้ว่าทั้งหมดหรอกนะ
ครับ
เราขอดุอาให้คนรุ่นก่อนเราเราไม่ได้ตำหนิเขานั่นคือเขาไม่เข้าใจ
ครับ
คือน้ำลายที่มันยังไม่ได้ มันมันเป็นธรรมชาตินะ ของที่มันไม่ได้ออกมาจากปากแล้วก็เอา
ก็คือถ้าอยู่ในปากก็คือสามารถกลืนได้
ก็ กลืนน้ำลายเพราะว่าธรรมชาติของคนเนี่ย มันก็ตกกลืนน้ำลายกันอยู่ตลอดเวลานะ
ครับ
ฉะนั้นไม่ได้มีปัญหา อิสลามไม่ได้ฝืนไม่ได้ฝืนธรรมชาติของความเป็นคนหรอก
ครับ
แล้วมันก็เป็นเรื่องที่แปลกด้วยนะในยามปกติเนี่ยมันไม่ค่อยคันหูเท่าไหร่ แต่เวลาเดือนบวชเนี่ยมันทำไมก็ไม่รู้เนาะ
เดี๋ยวคันนะครับ
มันอะไรก็ไม่รู้นะ มันคันหูอืม
ครับ
แล้วก็
จะไม้เข้าไปปั่นจะไม้เข้าไปแค่นี้ได้ไหม
ตกลง เออตกลงว่าเพื่อเอาขี้หูออก หรือเอาไม้แหย่เข้าไปเพื่อเอาอย่างอื่นเข้าไปให้มันลงท้อง
เข้าไปด้วย
เขาเขาเขาทำยังไง
ก็เอาไม้เข้าไปแล้วเอาขี้หูออก
เพื่อไม่ไม่ให้มันคัน
ไม่ให้มันคัน
อ่า มันคันหูก็เอาสิก็เป็นอะไรไปล่ะ
ก็ได้ไม่ไม่มีปัญหาไม่ได้ลงท้องใช่ไหม
อ่า อ่าถ้าบอกว่าอ่ะไอตัวไม้มันเข้าไปในหูล่ะ
ครับ
มันทำให้เสียบวชเหรอ อ้าวถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอแปรงสีฟันที่มันเข้าไปในปากอะเอาทำไงก็เสียบวชสิ
ไปในป่า เออ
มันดูว่าทำทำไม เพราะอะไรเพื่ออะไร
ครับ
อืม เนี่ยเอาไม้เข้าไปในหูเนี่ยก็เอาเอาขี้หูออกมันคันเอาแปรงเข้าไปในปากเพื่อแปรงฟันให้มันสะอาดเอากลิ่นปากออกเอาคราบ
ครับ
เอาเชื้อแบคทีเรียอะไรต่ออะไรออกเอาเอาน้ำเข้าปากกลั้วปากแล้วก็บ้วนทิ้งเอางั้นไม่เป็นไร
ได้
อ่าได้ไม่เป็นไร แล้วคำถามที่ถามอ่ะ
ก็คือลงน้ำลึกโดยแล้วก็มุดน้ำลงไปโดยที่ไม่ได้กลืนน้ำนะจะถามว่าจะทำได้หรือเปล่า
อืม เอ่อถ้าคนซีนรั่วนี่น่าคิด
เขาเขาเรียกอะไรนะหูรูดใช่ไหม
เออถ้ามันมันอะไรนะ
หูรูดไม่ดี
ปะเก็นเนี่ย หรือซีนซีนมันรั่วกลัวน้ำจะเข้าตัวใช่ไหม
ครับ ครับ
อืมนั่นคือคนคิดเยอะ คือคนที่ระแวดระวังเราเข้าใจว่าบรรดานักฟิกบางทีเขาคิดถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนี้ถ้าอย่างนั้นถ้าอย่างนั้นเขาคิดเผื่อ เขาพิดพิดเผื่อกันสี่กันห้าเพื่อไม่ให้มันเดี๋ยวมันจะเสียเดี๋ยวมันจะไม่เสียเอาละ
มันพลาดครับ
ดังนั้น ถ้าในกรณีของคนที่ที่ ซีนมันรั่วปะเกณฑ์มันรั่ว
ครับก็คือไม่ต้องลง
ว่า อัลลอฮ์ในร่างกายของเราเนี่ยอาจารย์อามีนดูสิมีรูตั้งเท่าไหร่
ครับ เยอะ
ฮะ
รูจมูกปาก
อืมไอ้ที่เยอะเนี่ยนี่นี่นี่รูขุมขนนี่
หู ครับ
รูขุมขนเนี่ยนับถ้วนไหมเนี่ย
ไม่ถ้วน
อ้าวแล้วถ้าแบบมาอาบน้ำมันน้ำมันเข้าไหม
นั่นสิไม่เข้า
ลงน้ำน้ำมันเข้าไหม
ไม่เข้า
ไปแช่น้ำแล้วมันทำให้อิ่มอ่ะหิวน้ำตอนนี้ไม่ต้องกินน้ำแล้วไปแช่น้ำ อิ่มก็อาบน้ำได้ปกติ
ครับ
ก็แช่น้ำได้ปกติอืม
ก็ได้ไม่มีปัญหา
ซอฮาบะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาผ้าชุบน้ำมามาโปะ คลายความร้อน อืม ก็ไม่ได้เป็นอะไรนี่ จะไปคิดเยอะ
ก็สามารถที่จะทำได้สามารถที่จะลงน้ำลึก
แต่แต่ถ้าถ้าถ้าเราก็ต้องพูดเผื่อว่าถ้าใครซีลรั่ว
เป็นมุดน้ำ ครับ
ตอนน้ำมันเข้าพวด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 ไปในร่างกายเลยเอออย่างนั้นค่อยค่อยว่าหน่อยมีไหมล่ะคนอย่างนั้นเนี่ย
ไม่มี
อืมไม่มี
บางคนเขาก็พูดจนกระทั่งที่ว่าถ้าลงน้ำดำน้ำลึกน้ำตื้นกันแล้วแต่ถ้าก้นลงไปในน้ำนี่อย่าผายลม เพราะว่าถ้าผายลมลมมันออกมันจะมีแรงดันที่ดูดน้ำเข้าไปในในท้อง
อัลลอฮ์
ได้ไหม
คิดคิดอะไรกันจนขนาดนั้นเชียวละ
เพราะบางคนเขาเขาเรียกอะไรนะฉลาดแกมโกงคือไม่เข้าทางปากแต่เข้าทางก้น
อืม อัลลอฮ์ มันคนใช้ก้นกินน้ำไงวะเนี่ย มันธรรมชาติที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ย
ครับ
มันมัน มันเปิดแล้วมันปิดของมัน โดยอัตโนมัติอยู่แล้ว <laughs> นอก
คือน้ำมันไม่ได้เข้าง่ายๆหรอก
นอกจากมันรั่วนั่นน่ะ หูรูดมันรั่วอย่างเงี้ยน่ะไปอย่างหนึ่ง